เรื่องนี้มาจากทวิตเตอร์ เป็นเรื่องยาวอ่านแล้วหลอนเลย ลองอ่านกันดูเรื่องมีอยู่ว่า คือพี่เราโดนรถเมล์ทับหัว แถวแถวสี่แยกตรงจรัญ เสียชีวิตคาที่ เป็นเรื่องจริงเคยออกข่าว และและด้วยที่พ่อทำใจไม่ได้ เลยปักธูปเรียกให้พี่มากินข้าวเช้า เย็นเลย พี่ที่เสียไปเป็นผู้หญิงและเป็นลูกติดพ่อ เราเป็นลูกคิดแม่ เลยไม่เคยเจอกันมานะก่อน ซึ่งตอนที่พี่เขาเสียใหม่ๆ พ่อเราประสาทกินเลย เป็นบ้าไปช่วงหนึ่ง ทุกวันพ่อจะเรียกให้พี่มากินข้าว โดยการเอาธูปปักข้าวไว้ และเรียกมากินทั้งเช้าเย็น ไม่ว่าจะไปกินข้าวข้างนอกก็ก็ถ้าพ่อทำใจไม่ได้ถึงขนาดเก็บทุกอย่างที่เป็นของพี่ ทุกอย่างรวมถึงเสื้อผ้าที่เป็นที่เปื้อนเลือดในวันที่พี่เขาโดนชน ก็เก็บไว้ในห้องนอนของพี่เขา และด้วยที่เราไม่สนิทไม่เคยเจอ ตอนนั้นอยู่คนละบ้านกับพ่อ พ่อมานอนที่บ้านแม่เรา แต่มีช่วงหนึ่งแม่ต้องไปนอนบ้านพ่อ ช่วยงานศพ เราเลยอยู่คนเดียว แต่เราก็ไม่ได้กลัว หรือไม่ได้คิดอะไร ช่วงนั้นชอบเล่นเกม เดอะซิม มาก ช่วงปิดเทอมเราก็เล่นยันตีสองถึงสามทุกวัน แต่แปลกอย่างคือชอบรู้สึกว่ามีคนอยู่ในห้องด้วย แต่ก็คิดว่าเป็นกุมารในห้องเราหรือเปล่า ก็เล่นเกมไป แม่ก็ไม่ได้กลับบ้านเลยช่วงนั้น จนมาวันพระคืนนั้นจำได้ดีว่าเลิกเล่นเกมตอนตีสองครึ่ง และจะจำได้ว่านอนไม่หลับ ไฟในห้องปิดหมดแล้ว ทีนี้ทีนี้เรามองไปที่ปลายเท้า ก็เห็นคนอ้วนรูปร่างใหญ่มาก เราก็คิดว่าเป็นผ้าขนหนูแขวนกับตู้เสื้อผ้า ไม่ก็เป็นพัดลม เพราะตู้เสื้อผ้าอยู่ปลายเท้า แต่เราหันมาก็เห็นว่าข้างๆ เงานั้นคือพัดลม เราก็แล้วเงาอะไรวะ เลยลุกขึ้นนั่งมาดู ตอนนั้นไม่ได้กลัวเลย เพราะไม่คิดว่าเป็นผี พอเราลุกจากหมอนแล้วยืนหน้าไป ตอนนั้นแบบแบบขยับตัวได้ปกติ ไม่เหมือนคนที่เจอผีแล้วขยับตัวไม่ได้อะไรแบบนั้น เราขยับได้ปกติเลย ซึ่งเงานั้นคือผีแน่นอน เขาคือเขามอง ไม่ยิ้ม หน้านิ่งๆ ขยับเล็กน้อย เรานี่แบบเชี่ย ไม่หายวะ งั้นลองล้มตัวลงนอนหลับตา แล้วลืมตาใหม่อีกที พอลืมตามาใหม่ สรุปไม่หาย คือมันไม่หาย แถมยังค่อยๆขยับมาข้างๆ เราได้แต่หลับตาปี๋ พยายามให้หลับ ไม่ลืมตามาอีกเลย เรากลัวมากจนหลับไป จนแม่กลับมา เราก็เล่าให้แม่ฟังว่า เราเจอใครไม่รู้ ตอนนั้นไม่รู้ว่าใคร ตัวอ้วนใหญ่เป็นผู้หญิง เขาอยู่ปลายเท้า มาหาตอนวันพระ แม่ได้ยินแม่ก็เงียบ แล้วอีกวันพ่อก็พาไปบ้านพ่อ และพาเราไปที่รูปศพของพี่เขา พอเราเห็นรูปคืนไม่มันใช่เลยอะ พี่เขาเป็นผู้หญิงอ้วนน้ำหนักประมาณร้อยกิโลได้ ผมสั้น เหมือนกับเงาที่เราเจอเมื่อคืนไม่มีผิด เราก็ว่าทำไมเงานั้นมันรูปร่างใหญ่จัง พ่อบอกว่าพ่อชอบเรียกให้เขาไปไหนมาไหนด้วย วันนั้นพ่อคงลืมเรียกกลับมาบ้าน เราก็แบบเออ แต่เขาก็ไม่ได้มาสภาพเละๆอ่ะนะ ถึงแม้ตอนเขาเสียคือศพโดนรถเมล์เหยียบหัวก็นึกเอา จนงานศพจบลง พ่อเราให้ย้ายไปอยู่บ้านพ่อ ซึ่งเป็นบ้านที่ผีพี่เขาอยู่ด้วย ที่ที่ให้ย้าย เพราะบ้านเราชั้นล่างเป็นร้านเกมไม่มีคนดู พ่อต้องไปทำงาน และพ่อเราเป็นคนดวงแข็งมากมาก ไม่เคยเจออะไร และไม่กลัวเรื่องผีเลย ต่างจากเราที่จอเจอบ่อย เราเกิดวันศุกร์ที่สิบสาม เวลาบ่าย บ่าย บ่ายสามสิบ สามสิบสามนาที ตามใบเกิด แต่ไม่ได้เห็นขนาดเป็นแม่หมออะไรขนาดนั้น ซึ่งบ้านหลังนี้ตอนเราเข้ามาเราก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรรู้แค่ว่าบ้านเราตอนมาไม่ได้เห็นขนาดเป็นแม่หมอ ป้าและลูกลุงอีกสองคน ซึ่งตอนมาแรกๆเราก็สำรวจบ้านนะ ดูทุกห้อง ยกเว้นห้องพี่เขา และก็ขึ้นไปดูห้องลุงกับป้า ซึ่งอยู่นั้นชั้นบนสุดติดกับดาดฟ้า และคิดกับที่ที่เก็บของ ซึ่งเก่งมาก เราดูเก่ามาก เราดูนู่นดูนี่ก็รู้สึกว่าน่ากลัวว่ะ รู้สึกเหมือนคนมองตลอดต้องคอยหันมาดู แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอตอนกินข้าวเย็น เราก็เล่าให้ฟัง ไปเดินดูนู่นดูนี่มา คุยกันไปครอบครัวจนเราบอกว่าขึ้นไปห้องลุงกับป้ามาด้วย ตอนที่เราเข้าไปอยู่บ้านพ่อแรกๆ ลองนึกตามนะ บ้านเป็นตึกพาณิชย์สี่ชั้น ตึกแถว ชั้นแรกเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัว และจะมีชั้นลอย ชั้นลอยที่มองเห็นข้างล่างได้ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เริ่มคิดล่ะว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ แต่ก็ยังนิ่งอยู่ พ่อก็ยังทำแบบเดิม ซื้อข้าวปักธูปเรียกพี่มา พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ย้ายไป เขาขนของไปบน เงียบมากจ้า ถูกใจสุด แม่เรียกใช้งานไม่ได้เพราะอยู่ชั้นสี่ เราวิ่งทั้งๆที่กำธูปแบบนั้นมาหาพ่อ แล้วบอกว่ามีเสียงคนวิ่งจากข้างบน มันวิ่งมาหาหนู พ่อก็ถามแล้วเราถามทำอะไรล่ะ เราก็บอกติดยันต์ไง แม่ก็เดินมาถาม แปะวันพระเนี่ยนะ เอ๋อ หรอ เราก็อ้าว ก็ไม่รู้ พ่อก็เลยบอกให้แม่ขึ้นไปเป็นเพื่อน ทำให้เสร็จ เดี๋ยวจะไม่ได้นอน พอเขาขึ้นไปทำต่อ ไฟแช็กไม่ติด ครั้งที่สองติดไม่หมด จนครั้งที่สามถึงจะได้ แล้วมันน่าแปลกคือ พอพอติดยันต์เสร็จ ประตูเราก็ไม่มีเสียงกึกกักอีกเลย ไม่มีเลยสักคืน เงียบกริบ แต่ก็รู้สึกบ้างนะว่ามันยังมีอยู่ โดยเฉพาะชั้นสี่ แต่ต่างคนต่างอยู่ ก็กูอยู่ให้เลยทั้งชั้น จบ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม